ตอนนั้นศาลตัดสินกี่ปีกี่เดือนครับ
ห้าปีสามเดือน
ยาเยอะขนาดไหน
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเมตรครับเด็กชาวบ้านมาขอซื้อยาเราเราก็ขายไป
อ่า
โดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นสายตำรวจขายยาตามปกติอ่ะแล้วก็โดนล่อซื้อครับ
ในชีวิตของเขาความน่าสนใจเขาคือติดคุกมาแล้วรวมๆกันนะครับยี่สิบกว่าปี รายการเพื่อนข้างในเทปนี้เป็น อี พี พิเศษที่อยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวของอดีตนักโทษในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง ที่เคยใช้ชีวิตในคุกมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี เขาผู้นี้หนีไม่พ้นเรื่องของคดียาเสพติด ด้วยความอยากหาสังคม อยากหาเพื่อนและอยากลอง จนทำให้ตัวเองต้องหลงผิดเริ่มจากการเป็นผู้เสพจนมาเป็นเด็กเดินยา จนกระทั่งเกิดเหตุโดนล่อซื้อทำให้ตัวเองเกิดผิดพลาดในชีวิต เรื่องราวของเขาจะไปต่อกันยังไง กับการที่จะเข้ามาอยู่รั้วแดนข้างในไปรับชม อี พี นี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเพื่อนข้างในครับก็ห่างหายไปนาน วันนี้เพื่อนข้างในของผมฮะเป็นอดีตผู้ต้องขังที่เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำจังหวัดอ่างทอง ในชีวิตของเขาความน่าสนใจเขาคือติดคุกมาแล้วรวมๆกันนะครับยี่สิบกว่าปี และทั้งหมดสามรอบ คดีที่ติดมานั่นก็คือเรื่องราวของ ยาเสพติดพี่ตีคือนามสมมุติหรือชื่อจริง
ตามสมมติครับ
เอาแล้วเวลาคุณขายของคุณชื่ออะไรอะ
น้อยคนเขาเรียกเบส
เบสจริงชื่อจริงชื่อชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไรอะ
ชื่อตีนี่แหละครับแต่คือว่าผมจะใช้ nickname เขาว่าเบสมากกว่า
อ๋องั้นผมขอเรียกพี่ตีนะพี่ตีถามนิดนึงดิที่ผมเกริ่นมาเมื่อกี้จริงไหม ติดคุกมายี่สิบกว่าปี
จริงครับ
ชีวิตคือตอนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ละ
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดนี่คือครึ่งชีวิตนะที่ติดคุกเริ่มติดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบเก้าครับ
ไปทำอะไรท่าไหนทำไมถึงถึงถึงผิดพลาดแล้วไปติดคุก
ก็คลุกคลีกับวงวงจรยาครับ
แล้วทำไมถึงเราเข้าไปพัวพันเรื่องยาเสพติดเล่าให้ฟังหน่อย
เราอยากรู้อยากลอง
อืม
ตามเพื่อน
จริงไหมที่เขาบอกว่าเริ่มจากเป็นผู้เสพก่อนอันดับแรก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เสพยาครั้งแรกคืออะไรครับ
ยาบ้าครับ
ตอนที่เราเสพยาบ้านั่นคือครั้งแรก
ครับ
พอเสพยาบ้าเสร็จหลังจากนั้นจะไงต่อ
ก็พัฒนาจากจากเสพก็คือกลายเป็นเด็กเดิน
ไปเห็นใครอะทำไมเห็นใครแล้วแบบอยากลอง
เห็นเห็นพี่พี่แถวบ้านคนโตๆเขาเขาดูกันอยู่
ณตอนนั้นมันซื้อกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อก่อนมันยังเป็นคำว่ายาม้าอยู่
อ๋อเมื่อก่อนยังเป็นยาม้าแล้วก็เอามาสูบมามามาสูบกันพอหลังจากนั้นที่เริ่มเริ่มลอง
ม้าอยู่ ครับเอามาสูบครับ ครับ
ลองเสร็จปุ๊บไม่มีเงินซื้อเลยดิก็ต้องเป็นเด็กเดิน
เด็กเดินก่อน
ยังไงต่อ
แล้วก็พัฒนาเป็นคนขาย
วันที่ผิดพลาดตอนอายุสิบเก้าเกิดอะไรขึ้นครับ
ขายยาตามปกติอ่ะแล้วก็โดนล่อซื้อครับ คือเราก็ขายยาตามปกติครับแล้วนี้มันมีเด็กแถวบ้านมาขอซื้อยาเราเราก็ขายไป
อ่า
โดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นสายตำรวจ
อ๋อตอนนั้นน้องก็เป็นสายตำรวจ
ครับแล้วเขามาล่อซื้อเราแล้วเราก็ขายยาเสร็จเราก็นอนเล่นอยู่
อืม
สักพักเจ้าที่ก็เข้ามาจับเรา
ตอนนั้นศาลตัดสินกี่ปีกี่เดือนครับ
ห้าปีสามเดือน
ยาเยอะขนาดไหน
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเมตรครับ
มีอุทธรณ์หรือมีอะไรเงี้ยสู้ถึง
ไม่สู้ครับรับ
ไม่สู้
รับรับ
ยอมรับ
ครับ
รับโดนลดโทษไหม
ก็ตัดมาสิบปีหกเดือนแล้วก็รับสารภาพเหลือห้าปีสามเดือน
ติดเต็มไหม
ห้าปีหนึ่งเดือนครับ
โอ้ก็เกือบเต็มเหมือนกันนะโอ้แล้ว
ครับเกือบเต็มครับเพราะสมัยนั้นผมติดระหว่างที่ว่าปีที่สองมันอภัยเขาไม่ให้คดียาเสพติดเลยผมติดตั้งสามเก้าลากยาวมายันปีที่หก
ตอนนั้นตอนที่เราเข้าไปติดในเรือนจำตอนอายุสิบเก้า
ครับ
ตอนที่อยู่สิบเก้าตอนนั้นคือเราเข้าไปในเรือนจำหรือเข้าไปในสถานพินิจ
สมัยนั้นไม่ไม่มีสถานพินิจครับเป็นรวมเลย
ไปรวมเลยรวมจำเลย
ครับครับ
ติดสิบเก้าออกมาก็จะประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบยี่สิบห้าครับ
ออกมาทำไงต่อ
ก็เหมือนเดิมครับ
พี่ การเข้าไปอยู่ในเรือนจำมันไม่ได้สามารถบำบัดชีวิตพี่ได้หรอก
ถามว่ามันมันแบบได้แต่คือ แต่ตอนนั้นเราเด็กด้วยความคึกคะนองเราเราไม่สนใจว่าเห็นเพื่อนอยากเห็นเพื่อนมีเราก็อยากมีออกไปแล้วไม่มีอะไรเลยเพื่อนมีนู่นเพื่อนมีนี่แล้วครอบครัวเราก็ไม่ไม่มีอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเต็มที่กับชีวิต
ตอนนั้นอายุสิบเก้าพ่อแม่มาเยี่ยมเราไหม
แม่มาเยี่ยมทุกทุกอาทิตย์เลยแต่นั้นมีแม่คนเดียว
อืม ตอนพอออกมาอายุยี่สิบห้าได้รับปากกับแม่มั้งไหมว่าจะไม่ทำแล้วจะไม่เอาแล้วจะเป็นเด็กดีอะไรเงี้ย
ยังไม่ครับยังไม่รับ
ไม่รับปาก
ยังครับเพราะเรายัง
แล้วมันไปพลาดยังไงพี่ตอนอายุยี่สิบห้าต่อปุ๊บ
นี่ก็เลยจากเราเคยเป็นคนขายเราเข้ามาติดเรารู้จักคนเยอะรู้จักเครือข่ายอะไรเงี้ยเขานี่เขาเลยชักชวนเราขึ้นไปเป่ายาที่ภาคเหนือเลยเราก็ไปเขาแล้วเราก็ไปเกณฑ์ที่โน่นอีก
ตอนนั้นเยอะไหมรอบสอง
รอบสองผมโดนแค่ข้อหาซัดทอดกล่าวหาว่าว่านำนำพาลงมาแต่เราไม่ไม่มียาของกลางก่อนก่อนที่โดนจับมันมีคนโดนจับกับเราสี่คนเขาซัดมาให้การว่าเขาขึ้นมาเอายากับเราเราเป็นคนธุระจัดหาโดยที่เขากันสี่คนนั้นเป็นพยานเพื่อจะเอาผมคนเดียว
ผมปรากฏว่าวันนั้นโดนแพ้คดี
แพ้คดี
แล้วเรารับไหมเออเราไม่มียาแล้วเรารับเราสู้ไหม
สู้ครับ
สู้สู้ถึงศาลชั้นไหน
อุทธรณ์ครับ
สู้ถึงถึงอุทธรณ์
ครับ
อุทธรณ์ตัดมาว่าไง
แปดปีสองเดือนก็คือเชื่อเชื่อคำสั่งศาลชั้นต้น
จากห้าปีโดนไปอีกแปดเป็นสิบสามสิบสี่ปี
ครับแปดปีสองเดือนผมติดเจ็ดปีไกลหน่อยหนึ่ง
พอติดเจ็ดปีกว่าเบอร์จะสำนึกได้สำนึกไหม
ยังครับมันก็เหมือนเดิมก็คือว่าเราออกมาเพื่อนมีเราก็อยากมีเราอยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีตังค์อยากมีทองใส่เราก็คิดแล้วจะทำยังไงก็เอาอีก
ไม่ได้รู้สึก เสียดายวันเวลาตัวเองมั้ง
เสียดายแต่คือช่วงนั้นคือเหมือนเราไว้คึกคะนองเราไม่สนใจใครเลยเราเราไม่สนใจแม้แต่พ่อพ่อแม่
ถ้าผมจะวิเคราะห์นะพี่ติดตอนสิบเก้าติดมาห้าปีพี่ก็จะออกมาตอนอายุยี่สิบห้าแล้วพี่โดนอีกกี่ปีเจ็ดปี
เจ็ดปี
พี่ก็จะออกมาตอนสามสิบสองสามสิบสามพอรอบที่สามคดีเดิม
สิบกว่า คดีเดิมอีก
ยาจำนวนเท่าไหร่
สี่ร้อยแปดสิบกว่าเม็ดกับไอซ์สิบจีแล้วก็ปืนหนึ่งกระบอก
ไปพลาดที่ไหนยังไงครับ
ที่อยุธยาครับ
ยังไงเล่าให้ฟังในวันพลาดหน่อยดิ
โทรให้เราไปเอายาเราไปเอายานั้นเราไม่ได้ขายแต่เราไปเอาเราไปเอามาแต่เราโดนจับพอเราเอาพอยาเสร็จปุ๊บเราลงจากหอลงลิฟต์มาเราเปิดลิฟต์มาก็ตำรวจเต็มเลยรอจับเราแล้ว
พอโดนจับครั้งนั้นทำไงต่อ
ก็โดนแต่รอบอยุธยาผมย้ายอันนั้นย้ายเยอะย้ายแบบเจ็ดเรือนหกเจ็ดเรือนจำเลย
แล้วรอบสามที่โดนโดนเท่าไหร่ครับ
แปดปีหกเดือน
ชีวิตพี่คือเดี๋ยวนะ ออกมาตอนสามสิบห้าโดนอีกแปดปีติดคุกจันป้ายมา
แปดปีกว่านี้ติดชั้นป้ายเลยครับ
ออกมาก็จะอยู่ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ตอนนี้ออกมาได้กี่ปีแล้วครับ
สองปีกว่า
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบแปด
เฮ้ย
ผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งอะรอบที่ว่าที่เจอผมผบเนี่ยคือผมเข้าไปอีกรอบหนึ่งผมเข้ามารอบที่รอบที่สี่อีก
แปลว่าคุณสี่รอบนะ
สี่รอบ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าครึ่งชีวิตเลยเราต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำสังคมเราก็จะรู้จักกับคนแบบ
ใช่ครับ
แบบนั้นนะนะ
ใช่
ในวันหนึ่งที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อะไรเป็น point หลักในการที่เรารู้สึกว่ากูต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตกูเนี่ย
หนึ่งเรามีครอบครัวเดี๋ยวผมออกมารอบที่สามคือผมมีครอบครัวแล้วพอเราเข้ารอบสี่เนี่ยเขาให้เขาให้สัญญาว่าเขารอเราเราก็เลยว่าถ้ารอถ้ารอเราเราออกมาเลยจะเป็นคนดีก็เลยปฏิญาณตั้งแต่ก่อนออกแล้วว่าออกไปจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าเบื่อแล้วกับสังคมในเรือนจำอะไรเป็น
ใช่เบื่อ
point หลักให้เรามาขายกล้วยทอดในครั้งนี้
เราออกมาคือเราไม่รู้จะทำมาหากินอะไรครับแล้วเรา เรามาได้มาเจอวิทยากรเขามาสอนพอดีอย่างเงี้ย เขาก็เราก็ลองเก็บความคิดว่าเราจะทำดีไม่ทำดีอะไรเงี้ยจนเราออกไปที่เราที่เรามีวิชามาเราก็ลองแล้วลองปุ๊บไม่ไม่มันก็ยังไม่ได้เราก็แบบเหมือนที่ว่าที่ว่าเรากว่าผมอายเพราะเราไม่เคยเดินทางสีขาวเลยเงี้ยพอเริ่มขายได้ขายได้เราก็คือเฮ้ยมันก็ดีนะอะไรเงี้ยมันก็ดีนะเราก็เลยค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วพอเริ่มขายขายดีขึ้นทำไงจะให้มีแบบรายได้มากขึ้นเราก็ขยายสาขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจังหวะพอเขาให้ผมมาเป็นวิทยากรมีคนออกไปพอดีเลยเขาไม่ได้ต่อเราเพื่อจะเปิดแฟรนไชส์มันก็กลายเป็นเราเราดีใจไปเลยว่าอุ้ยเรามาแค่มาสอนครั้งแรกแต่มีคนมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าอุ้ยเราต้องทำไว้อะไรเงี้ย
คือร้านชื่อร้านกล้วยทอดไฮโซนี่คือเป็นของพี่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมไม่ใช่ชื่อตีกล้วยทอดอะไรเงี้ย
มันไม่แปลกครับ
ตอนนี้เราเกิดว่าในแบรนด์ที่เราทำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือตรงนี้จะเป็นกระจกใช่ไหมจะเป็น
ตู้กระจก ครับ
kiosk อีกแบบหนึ่งหรือจะหน้าตาประมาณนี้เลย
ใช่ใช่ คล้ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่แบบไม่คล้ายๆแค่คล้ายๆครับ
ก็จะเป็นกล้วยทอดไฮโซอ่ะเดี๋ยวขอชิมเลยดิขอชิมสักชิ้นหนึ่งปกติเรามีอะไรบ้าง
ใช่ ได้ครับ มีกล้วยมีมันมีกล้วยตากฟัก
อันนี้คือ
มันมันครับ
อันนี้มันอ่าลองชิมหน่อยวันหนึ่งเราทอดเยอะไหมครับเยอะไหม
เยอะครับวันหนึ่งยอดประมาณสามพัน
จริงเหรอต่อวันวันหนึ่งทอดประมาณสามพันถือว่าเยอะไหม
จริง เยอะครับ
เยอะเนาะ
กำไรก็หักแล้วก็เหลือประมาณเพราะมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ผมถามนิดนึงดิสมมติว่าถ้าเกิดเราลงทุนมาผมลงทุนซื้อแฟรนไชส์จากพี่ไปคือสองหมื่น
ครับสองหมื่น
ผมได้อะไรบ้าง
ทุกอย่างก็ไม่มีเคาน์เตอร์อย่างเดียวเดียว
ไม่มีเคาน์เตอร์
อย่างเดียว
มีหม้อทอด
ทุกอย่างเลยครับอุปกรณ์
สูตรทุกอย่างหมดเลย
ไม่มีสูตรคือเป็นเป็นเราขายแป้งเราต้องการขายแป้ง
จุดเด่นของเราจุดขายของเราคืออะไร
มันกรอบนาน
กรอบนาน
แล้วมันไม่อมน้ำมัน
ถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครที่สนใจเนี่ยก็คือสองหมื่นบาท
ใช่
ก็จะได้ทั้งสูตรทั้งอุปกรณ์ทั้งแป้งหมดเลยลงทุนสองหมื่นเนี่ยกี่กี่เดือนคืนทุนเฉลี่ย
ครับทุกอย่างเลยครับ ถ้าถ้าถ้าขายดีๆงั้นก็ไม่น่าจะเกินเดือนพันขึ้นยืน
พี่จำบ้าไปเดือนเดียวคืนทุนแล้วเหรอ
คืนครับก็แค่แป้งฟรีครั้งแรกก็เกือบจะคืนทุนแล้วแป้งฟรีห้าสิบโลก็ได้สองหมื่นห้าแล้ว
เหรอ พี่ตีไปเอาสูตรจากไหนวะไม่เข้าใจ
ข้างในครับก็มีอากรมาสอน
แล้วเรามา adapt ยังไงบ้าง
ใช่ก็คือว่าเราค่อยปรับไปเรื่อยว่าแป้งตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไรเราก็ลองมาใส่ใส่ใส่ mix ไปเรื่อยๆจนมาลงตัว
อ่ะใครที่ มีโอกาสเนาะผมว่านี่คืออีกหนึ่งแรงผลักดันอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งความมุ่งมั่นในการที่แบบว่าเออเฮ้ยเราสามารถที่จะต่อยอดและทำให้ทุกคนเห็นได้ว่าเราเองเราเราผิดพลาดก็จริงแต่เราสามารถปรับเปลี่ยนปรับมุมมอง
ใช่ครับ ครับ
ปรับแนวคิดปรับใหม่ทุกวันนี้ภูมิใจตัวเองมากน้อยขนาดไหน
ส่วนหนึ่งแล้วครับแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จคือเลยมันยังไม่พอใจที่เราเราตั้งไว้
คิดว่าตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จต้องอีกกี่สาขาถึงคิดว่าเราประสบความสำเร็จ
ยัง ประมาณสักสิบกว่าสาขา
สิบสาขาใครที่สนใจพี่ตีสามารถติดต่อพี่ได้ที่เบอร์อะไรเจี๊ยบ
ศูนย์เก้าแปดสามแปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
มาปรึกษากันได้พี่น้องที่ออกมาจากเรือนจำเนาะใครที่ไม่มีอาชีพก็ลองมาปรึกษาดู
ได้ครับ ครับ ครับ
โทรตรงได้เลย